เรียกว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นผู้ใช้จริงที่มีประสบการณ์มีความประทับใจ แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ว้าวมากๆ เราไปพบกับพี่หนิงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยเห็นหน้าเราไม่กล้าเรียกพี่เลย
ตกใจใช่ไหม
โหพี่หนิงดูแลตัวเองยังไงยังดูเด็กดูแบบใสริ้วรอยนี่แบบแทบไม่เห็นเลย
ต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่อะเครียดมากเลยนะ เพราะว่าผิวหน้าพี่เนี่ยปัญหาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยนะคะ เวลาแบบยิ้มทีนี่มาแบบเป็นเส้นๆเลยน้องเนท
โห
นะคะพี่ก็จะแบบเหมือนไม่ค่อยมั่นใจอะแล้วก็ยิ้มทีเนี่ยค่ะร่องน้ำหมากตรงนี้ก็มาชัดจัดเต็มเลย
ค่ะ อ่ะ มันลึกเลยใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ก็เลยกังวลมากแล้วรู้สึกว่าแบบไม่อยากจะออกไปไหนเลยกับปัญหาตรงเนี้ยจนมาเจอนิสิตเซรั่มนะคะ เรียกว่าตอบโจทย์ปัญหาพี่ได้อย่างมากเลยนะคะ คือมันดีกับผิวหน้ามากๆใช้แล้วอยากจะบอกว่าแบบนับถือเลยจริงๆนะคะสำหรับเซรั่มตัวนี้
แล้วคือที่พี่หนิงหน้าเด็กขนาดนี้คือตัวช่วยหลักนี่คือนิสิตเซรั่มตัวเดียวเลยเหรอคะ
ใช่เลยค่ะ คือตอนแรกก็ไม่คิดนะคะว่าจะแบบเห็นผลขนาดนี้ คือใช้ไปใช้ไปก็มีคนทักนะคะ แล้วก็มีคนทักแบบหลายคนมากขึ้น ก็เริ่มมั่นใจหน้าเราดีขึ้นแล้วก็เด็กลงด้วย
โอ้โห ผู้หญิงชอบนี่เนาะ ความมั่นใจเวลามีคนมาทักว่าหน้าเด็ก
ใช่
และสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นกับแบรนด์นิสิตนะคะ ต้องบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขามีงานวิจัยจากเกลือชมพูนะ มาผลิตเป็นทางด้านของสกินแคร์นะคะ ที่ส่งต่อหน้าใสให้กับคนไทยนะคะกว่า 2 ล้านคน ที่สำคัญสุดนะคะ มีรางวัลการันตีจาก Watsons ค่ะ เป็นรางวัลขายดีถึง 2 ปีซ้อนด้วยกัน ซึ่งถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่สามารถได้รางวัลแบบนี้ เอาละค่ะช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่ามาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่หลาย ๆ คนรอคอย โปรโมชั่นนะคะที่เนทบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปสำหรับคุ้มนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณจะได้นิสิตเซรั่มถึง 5 ขวดด้วยกัน ซึ่ง 5 ขวดนี้ปกตินะ 1,980 อันนี้คือราคาเต็ม แต่วันนี้นะคะคุณสามารถได้ไปเลยในราคา 990 บาท ที่สำคัญสุดนะคะ คุ้มที่ 3 นี้นะคะ นอกจากลดเหลือ 990 เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อุ๊ย มีของแถม นี่ค่ะ นี่คือสบู่นิสิตนะคะ แถมฟรีไปเลยนะคะสำหรับคุ้มที่ 3 ของเราสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการสั่งตรงกับแบรนด์ได้เลย ใครที่สนใจโทรศัพท์ไปก็ได้นะคะ ที่หมายเลข 02-119-3299 ที่สำคัญนะคะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ